สวัสดีครับผม ผมชื่อพงษ์อายุ 34 ปีแล้วครับ เคยแต่งงานมาก่อนแล้ว แต่ตอนนี้ได้เลิกลากันไปนานแล้วครับ และตอนนี้ผมก็มีลูกติดอยู่หนึ่งคน เพิ่งจะได้ 9 ขวบเองครับ ผมรับเลี้ยงลูกเองครับผม จึงต้องหางานทำแถวๆบ้านนอก ก็ในหมู่บ้านผมเองนี่แหละครับ ผมจึงได้รู้จักกับป้าจิต ซึ่งเข้ามาติดต่องานกับผมให้ไปสร้างบ้านให้กับเธอ และผมเองก็ไม่สามารถทำคนเดียวได้ครับ ผมจึงได้พาลูกน้องไปด้วยกัน 4 คนครับ รวมถึงผมด้วยเป็น 5 คน และแล้วผมก็ได้เริ่มต้นสร้างบ้านให้กับป้าจิต เสียงรถกระบะคันเก่าของผม ก็แล่นเข้ามาจอดตรงที่ดินว่างของป้าจิตในเช้าวันนั้นครับ แดดอ่อนๆ ยังไม่แรงมากนัก ลมพัดกลิ่นดินชื้นโชยขึ้นมา เพราะเมื่อคืนนี้ฝนเพิ่งตกไป พื้นดินยังเหนียวติดรองเท้าอยู่เลยนะครับ พงษ์มาถึงแต่เช้าเลยนะ เสียงป้าจิตดังมาพร้อมกับรอยยิ้มอ่อนโยน ครับป้า ผมต้องพาลูกน้อง ลงมือเร็วๆนะครับ บ้านของป้าจะได้เสร็จเร็วๆ ดีมากเลยจ้ะ ป้าเตรียมพร้อมต้อนรับเสมอนะ หญิงวัยกลางคน หน้าตาใจดี ผิวขาวอมแดงจากการอยู่บ้านสวนครับ ไม่ได้แต่งหน้าแต่ดูสะอาดสะอ้านและน่าเคารพมาก เธอถือขันน้ำดื่มเย็นๆ เดินมาหยุดข้างรถผม ขอบคุณครับป้าสำหรับน้ำเย็นๆ ไม่เป็นไรหรอกจ้า ดื่มให้สบายใจก่อนนะ ค่อยลงมือทำก็ได้ แล้วจะลงมือทำวันนี้เหรอ ครับป้า ผมต้องมาดูพื้นที่ก่อนนะครับ ให้ลูกน้องเริ่มตั้งโครงไม้ เดี๋ยวแดดแรงจะทำงานยากนะครับ ผมตอบพร้อมกับยกมือไหว้ป้าจิต รับไหว้แล้วก็ยื่นขันน้ำให้กับผมดื่ม พลางมองไปที่ลูกน้อง4 คนที่กำลังยกเสาไม้ลงจากรถผมครับ ดีแล้วล่ะนะพงษ์งานนี้ป้าฝากด้วยนะ อยากได้บ้านเล็กๆ พออยู่สบายๆ ไม่ต้องหรูหราอะไรมากมาย ได้เลยครับป้า ผมจะทำให้ดีที่สุดเลยนะครับ ผมตอบอย่างมั่นใจ เพราะนี่คือรายได้ก้อนสำคัญสำหรับผมกับลูกชาย และมันคือก้อนแรกของผมด้วยครับ ผมเหลียวมองไปทางบ้านเก่าของป้าจิต ที่อยู่ถัดไปไม่ไกลนัก เป็นบ้านไม้หลังเล็กที่มีสวนกล้วยและสวนมะพร้าวอยู่รอบๆ เสียงไก่ขัน เสียงนกกระจอกเจื้อแจ้ว ทำให้ผมรู้สึกเหมือนได้กลับมาอยู่ที่บ้านของตัวเองในวัยเด็กครับ แล้วลูกชายพงล่ะ ไม่มาด้วยเหรอวันนี้น่ะ ป้าจิตถามผมด้วยน้ำเสียงอบอุ่น อ๋อ วันนี้ผมให้ลูกชายอยู่บ้านกับแม่นะครับ แม่ช่วยดูให้ ผมกลัวว่าลูกชายผมจะซนแถวนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปเหยียบไม้ตะปูเข้า อ๋อ ดีแล้วล่ะนะ เด็กวัยนั้นน่ะต้องดูแลให้ดี ป้าเห็นพงทำงานเก่ง แต่ก็เป็นพ่อที่อบอุ่นจริงๆเลยนะ ป้าขอเป็นกำลังใจให้นะพง ครับผม ขอบคุณมากนะครับป้า ผมยิ้มบางๆ ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงดี ได้แต่ขอบคุณป้า แต่แค่ได้ยินคำพูดนั้นๆ ก็รู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาทันทีเลยครับ หลังจากนั้นเสียงเลื่อยไม้เสียงตอกตะปู และเสียงหัวเราะของลูกน้องผมก็ดังขึ้นทั่วบริเวณ ป้าจิตคอยเดินมาดูเป็นระยะระยะ บางครั้งก็ถือขนม น้ำเย็น หรือผลไม้ มาให้พวกผมกินพักเอาแรงครับ ผมแอบสังเกตอยู่หลายครั้ง ป้าจิตเป็นคนที่พูดจานุ่มนวล ไม่เร่ง ไม่ตำหนิ และมักจะยิ้มเวลาเห็นใครตั้งใจทำงานให้กับตัวเอง มันทำให้ผมได้บรรยากาศรอบตัว รู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูกครับ จนบางครั้งผมเผลอมองดูป้านานกว่าที่ผมควรที่จะมอง เย็นวันนั้นล่ะครับ หลังเสาไม้ตั้งครบหมดแล้ว ผมได้นั่งพักบนขอนไม้ มองดูแสงอาทิตย์ที่เริ่มคล้อยลง หลังแนวป่ามะม่วง ป้าจิตเดินมานั่งอยู่ข้างๆผม พร้อมกับยื่นน้ำชาให้กับผมหนึ่งแก้ว พงษ์บ้านหลังนี้ป้าตั้งใจจะอยู่คนเดียวนะ พ่อแก่ตัวลงก็ไม่อยากไปพึ่งใครน่ะ พงว่าป้าคิดถูกไหม ป้าคิดถูกแล้วล่ะครับ สมัยเนี้ยพึ่งพาใครยากมากเลยครับ ก็นั่นน่ะสิ และป้าก็พูดเสียงเบาขึ้นมาอีกว่า แต่ป้าเห็นพงทำงานขยันและมีลูกเลี้ยงติดแบบนี้ ป้าก็อยากจะช่วยเท่าที่ช่วยได้นะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็บอกป้าได้นะพง ครับผมขอบคุณป้าอีกครั้งนะครับ ผมเองก็จะพยายามทำงาน เลี้ยงลูกของผมให้ได้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะครับ แล้วผมก็หันไปมอง ดวงตาของป้าจิตสะท้อนกับแสงอาทิตย์สีทอง ดูอบอุ่น แต่มีแววความเหงาในดวงตาของแกครับ ผมเองก็จะทำบ้านของป้าหลังนี้ ให้อบอุ่น ที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้เหมือนกันล่ะครับป้า ขอบใจมากนะ พงษ์ ป้าก็ตอบผมสั้นๆกลับมา ผมเองก็ตอบออกไปโดยไม่รู้ตัว รู้สึกเหมือนคำพูดนั้นของผมไม่ได้หมายถึงแค่ทำบ้าน แต่ถึงคนที่อยู่ในบ้านด้วยเองต่างหากล่ะครับ ผมคิดอยู่ในใจอยู่นาน ว่าจะจีบป้าดีหรือเปล่า เพราะผมเห็นป้านั้นยังคงอยู่คนเดียวอยู่ครับ ผมอยากหาแม่ให้กับลูกชายของผม อีกครั้งหนึ่ง ลูกชายของผมคงจะรู้สึกดีมาก ถ้ามีแม่อีกสักครั้ง หลังจาก2 สัปดาห์ผ่านไปแล้ว งานสร้างบ้านของป้าจิตก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง เสาไม้ตั้งมั่น คานถูกยกขึ้นเรียบร้อย หลังคาก็เริ่มเป็นโครง ทุกอย่างค่อยๆดูมีชีวิตชีวามากขึ้นทุกวันทุกวันเลยครับ เหมือนบ้านหลังนี้กำลังรอให้ใครบางคนกลับมาเติมเต็ม ใช้ชีวิตในบ้านหลังนี้ให้มีชีวิตชีวาอย่างนั้นล่ะครับ ในเช้าวันนั้นเองล่ะครับ ผมพาลูกชาย ชื่อว่าบอส มาด้วยคนครับ เพราะแม่ผมไปทำธุระในตลาด พ่อวันนี้ผมจะช่วยพ่อทาสีได้ไหมครับ บอสถามเสียงใส ผมหัวเราะขึ้นมาเบาๆ ช่วยได้สิลูก แต่ต้องอยู่ห่างๆพวกตอกตะปูนิดหน่อยนะ เดี๋ยวจะโดนเข้า ครับพ่อ พอรถมาจอดที่หน้าบ้านป้าจิต บอสก็วิ่งปลูดไปที่สวนกล้วยทันทีเลยครับ เสียงหัวเราะของลูกชายผมดังก้องไปทั่วลานบ้านของป้าจิต ป้าจิตที่กำลังตากผ้าอยู่ก็หันมาเห็นพอดีครับ แล้วป้าจิตก็หัวเราะเบาๆขึ้นมา แล้วตะโกนเรียก โธ่ เด็กคนนี้วิ่งเร็วเหมือนลิงเลยนะ บอสชะงักเล็กน้อยแล้วหันมายิ้มให้กับป้า แล้วก็วิ่งมาหาป้าครับ สวัสดีครับป้าจิต สวัสดีจ้ะหลาน หน้าตาน่ารักเหมือนพ่อเลยนะ บอส ป้าจิตย่อตัวลงแล้วลูบหัวเขาอย่างอ่อนโยนครับ ภาพนั้นทำให้ผมเผลอยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว ผมกลับรู้สึกภูมิใจกับผู้หญิงคนนี้ที่มีวิธีทำให้ทุกอย่างรอบตัวของผมดูอบอุ่นขึ้นเสมอ วันนี้ป้ามีขนมกล้วยกับกล้วยทอดนะ เดี๋ยวพักเที่ยงมาทานด้วยกันสิ บอสคงจะชอบแน่ๆ จริงเหรอครับ ผมชอบกินขนมกล้วยมากเลยครับ ถ้างั้นป้าจะเก็บไว้ให้กินเยอะๆเลยนะจ๊ะ ในช่วงบ่ายวันนั้นล่ะครับ ลูกชายผมก็มานั่งวาดรูปอยู่ใต้ต้นมะม่วง ส่วนผมกับลูกน้องก็ยังคงสานไม้ไผ่และตั้งฝาเรือนบ้านของป้าอย่างตั้งใจ ป้าจิตคอยเดินมาดูเป็นระยะระยะ และมือของเธอนั้นก็ถือน้ำเย็นๆ เดินมาให้กับผมดื่มทุกครั้งที่แดดแรงครับ พงษ์พักก่อนสิ เดี๋ยวก็เป็นลมแดดหรอก ป้าพูดด้วยน้ำเสียงเป็นห่วงผม ไม่เป็นไรหรอกครับป้า แป๊บเดียวก็จะเสร็จแล้วครับ คนขยันนี่ดีนะ แต่ก็อย่าลืมพักบ้างละกัน คำพูดนั้นอ่อนโยนจนใจผมเผลอสั่นไหว ผมรับน้ำมาดื่มแล้วเงยหน้ามองดูป้าจิตอยู่ครู่หนึ่งครับ เธอยิ้มให้กับผม ดวงตาใสสงบเหมือนน้ำในลำคลองยามเย็น ที่หลังบ้านผมครับ ก่อนจะกลับบ้านผมหันไปบอกป้าจิต ขอบคุณมากนะครับป้าที่เมตตาลูกผม ป้าจิตหัวเราะเบาๆ ไม่ต้องขอบคุณหรอกนะพงษ์ป้าอยู่คนเดียวมานานแล้ว ได้ยินเสียงเด็กหัวเราะมันก็ทำให้ป้านั้นรู้สึกอยู่บ้าน มีชีวิตชีวาขึ้นเยอะเลยแหละ ผมพยักหน้าแล้วพูดออกไปเบาๆ อีกไม่นานหรอกครับป้า บ้านหลังใหม่หลังนี้ คงจะเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของป้าแน่ๆ แล้วป้าจิตเองก็ยิ้มอย่างอ่อนหวาน ก่อนจะตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่แผ่วจนแทบฟังไม่ออกเลยครับ ถ้ามีคนดีๆอย่างพงมาอยู่ใกล้ๆแบบนี้ ป้าก็คงไม่เหงาหรอก จริงไหม เมื่อลมเย็นๆยามเย็นพัดผ่านเบาๆ ขณะที่หัวใจของผมเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในใจผม กว่าผมจะสร้างบ้านหลังนี้เสร็จ ก็ทำให้ใจผมหวั่นไหวไปกับป้าแทบหยุดไม่ได้แล้วครับ บ้านไม้หลังใหม่ของป้าจิตเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นทุกวันแล้วครับ เหลือเพียงงานปูกระเบื้อง และเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองล่ะครับ ผมกับลูกน้องก็เริ่มโล่งใจ เพราะงานคืบหน้าเร็วมาก และป้าจิตเองก็คอยช่วยดูแลพวกเราเป็นอย่างดีครับ ในเย็นวันหนึ่ง หลังจากที่เก็บเครื่องมือเข้าที่ป้าจิตก็เดินออกมาพร้อมกับเรียกเสียงใส พงษ์มื้อเย็นนี้อย่าเพิ่งกลับนะ ป้าทำกับข้าวไว้เยอะเลย มาทานข้าวด้วยกันก่อนนะ ผมลังเลเล็กน้อย แต่พอเห็นบอสที่วิ่งเล่นอยู่ตรงลานบ้าน รีบหันมายิ้มกว้าง พ่อ ป้าจิตชวนกินข้าวด้วย ผมได้ยินลูกชายพูดเท่านั้นแหละครับ ผมก็ยิ้มออกและตอบไป ได้ครับป้า งั้นผมจะอยู่กินข้าวด้วยกับป้าก็แล้วกันนะครับ บนโต๊ะไม้ยาว ใต้ต้นมะพร้าว มีจานข้าวตั้งเรียงรายอย่างเรียบร้อย แกงส้มผัดผักบุ้งไฟแดง และไข่เจียวหอมๆ ที่ยังคงมีควันลอยขึ้นเบาๆ เสียงจักจั่นเริ่มดังคลอไปกับกลิ่นข้าวสวยร้อนๆ มันเป็นบรรยากาศที่ผมไม่ได้รู้สึกมานานแล้วครับ ตั้งแต่ก่อนจะหย่ากับภรรยาเก่าด้วยซ้ำบอส เอาไข่เจียวอีกไหมลูก ป้าจิตถามพลางตักให้ เอาครับ ขอบคุณมากครับป้า เด็กชายตอบพร้อมกับยิ้มตาเป็นประกาย ผมนั่งมองดูทั้งคู่พลางยกน้ำดื่ม เห็นแล้วใจผมมันรู้สึกอบอุ่นอย่างแปลกๆ ภาพนั้น มันเรียบง่าย แต่มีความหมายมากสำหรับคนที่อยู่คนเดียว มานานอย่างผมแล้วครับ พงษ์เสียงป้าจิตเรียกเบาๆ ครับผม ป้าดีใจนะ ที่ได้ให้พงษ์มาทำบ้านให้น่ะ บ้านนี้ถ้าไม่มีพงษ์มาช่วย ป้าคงยังแค่ฝันไว้อยู่เลยว่า จะจ้างช่างคนไหนดี แล้วจะได้ช่างที่ไว้วางใจได้หรือเปล่า และจะหาช่างที่ไว้วางใจได้แบบนี้อีกหรือเปล่า ไม่หรอกครับป้า ผมแค่ทำหน้าที่ของผม บ้านสวยๆของป้าแบบนี้ เป็นเพราะป้าเลือกแบบดีต่างหากล่ะครับ ประกิตหัวเราะเบาๆ ดวงตาเธอเปล่งประกาย ในแสงตะเกียงที่แขวนอยู่ข้างฝาไม้ พูดแบบนี้แปลว่าชมป้าหรือเปล่าน่ะ ก็นิดหน่อยนะครับ ผมตอบพร้อมกับเกาศีรษะ แก้เขิน ป้ายิ้มจางๆให้กับผม แต่ในแววตานั้นมีบางอย่างที่อ่อนโยนและอบอุ่น จนผมรู้สึกว่าหัวใจผมนั้นเต้นผิดจังหวะตลอดเลยครับ หลังมื้อเย็น บอสหลับพิงตักป้าจิตบนม้านั่งยาว เสียงหายใจเบาๆของลูกชายผมทำให้บรรยากาศรอบตัวของเราทั้งสองคนสงบจนได้ยินเสียง ลมพัดใบมะพร้าวไหวป้าจิตค่อยๆลูบผมของบอสแล้วพูดเบาๆว่า ลูกพงน่ะน่ารักจังนะ พูดจาดีเหมือนพ่อไม่มีผิดเลย ผมเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะตอบป้ากลับไป ผมพยายามเลี้ยงเขาให้ดีที่สุดนะครับ เขาเหลือเพียงแค่ผมคนเดียวแล้ว ป้าจิตหันมามองผมแล้วพูดเสียงนุ่ม พงไม่ได้อยู่คนเดียวนะจ๊ะ ถ้ามีอะไรอ่ะให้ป้าช่วยก็บอกได้เลยนะ คำพูดนั้นเรียบง่าย แต่เข้าไปตรงกลางใจผมเลยครับ ผมกลับตื้นตันใจ และรู้สึกรักป้า โดยไม่ทันตั้งตัวเลย ในค่ำวันนั้นเองล่ะครับ ผมรู้สึกว่าบ้านของป้าจิตนั้นเริ่มกลายเป็นบ้านอีกหลังของผมกับลูกไปทีละนิดละนิดแล้วครับ หลังจากที่ผมใช้เวลาหลายเดือนสร้างบ้านไม้หลังใหม่ของป้าจิตก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว บ้านยกพื้นเล็กๆ มีระเบียงด้านหน้าไว้ให้นั่งพัก มุงหลังคาสังกะสีใหม่สะท้อนแสงแดดยามเช้า ผมมองเห็นผลงานของตัวเองแล้วรู้สึกภูมิใจอย่างบอกไม่ถูกครับ ในที่สุดบ้านของป้าก็เสร็จเรียบร้อยดีแล้วนะพงษ์ ป้าจิตพูดพร้อมกับรอยยิ้มอบอุ่นให้กับผม ป้าจิตสวมผ้าถุงลายดอกกับเสื้อสีอ่อน ดูเรียบง่ายแต่สวยจับตาผมเลยครับ ครับป้า เสร็จแล้วครับ บ้านป้าสวยมากเลยนะครับ ผมดีใจที่ได้เป็นคนสร้างบ้านให้กับป้านะครับ ไม่ใช่แค่เป็นคนทำหรอกนะพงษ์ พงษ์เป็นเหมือนคนที่มาช่วยเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้กับป้าเลยต่างหากล่ะ คำพูดนั้นทำให้ผมเผลอชะงักไปชั่วขณะ ก่อนที่ป้านั้นจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน พรุ่งนี้ป้าจะขึ้นบ้านใหม่ อยากให้พงกับลูกมาด้วยนะ มากินข้าวด้วยกัน ถือว่าเป็นสิริมงคลให้กับบ้านป้าก็แล้วกันนะ ผมมองหน้าป้าแล้วยิ้มบางๆ แล้วพยักหน้า ครับป้า ผมกับบอสจะไม่พลาดแน่นอนครับ ในเช้าวันรุ่งขึ้นขณะนั้นเองล่ะครับ บรรยากาศบ้านของป้าจิตก็เต็มไปด้วยกลิ่นหอมของอาหารคาวหวาน เสียงหม้อแกง เสียงคนหัวเราะของเพื่อนบ้านที่มาช่วยกันจัดโต๊ะ บรรยากาศอบอุ่นเหมือนงานเล็กๆน้อยๆในชนบท ผมใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวเรียบร้อย ส่วนบอสก็ใส่เสื้อเชิ้ตตัวใหม่ที่ป้าจิตซื้อให้เมื่อวานนี้ พ่อ วันนี้ผมตื่นเต้นจังเลยครับ จะได้กินแกงฮังเลของป้าจิตอีกแล้ว ผมหัวเราะ รู้ไหม ลูกนี่ชอบกินฝีมือป้าจิตที่สุดเลยนะ แล้วลูกผมเองก็หัวเราะขึ้นมาครับ เมื่อผมกับลูกมาถึงบ้านป้าจิต ผมก็เห็นป้าจิตรีบออกมาต้อนรับด้วยรอยยิ้ม อ้าว พงษ์ บอส มากันแล้วเหรอจ๊ะ เข้ามาเลยสิ บ้านเราวันนี้คึกคักหน่อยนะ บอสวิ่งเข้าไปจับมือป้าจิตอย่างสนิทสนม ป้าจิตครับ ผมช่วยยกของได้ไหมครับ ได้สิหลาน ป้าดีใจจัง ที่รู้จักทำงานตั้งแต่เด็กแบบนี้ ตอนเช้าจะมีพิธีทำบุญผ่านไป ทุกอย่างเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความสุข ผมนั่งฟังพระสวดอยู่ข้างๆ บ้านป้าจิตมีกลิ่นธูปอ่อนๆ ลอยคลุ้งในอากาศ เสียงลมพัดผ้าม่าน สีขาวพลิ้วเบาๆ มันเป็นภาพที่เรียบง่าย แต่ผมกลับรู้สึกอบอุ่นที่สุดในรอบหลายปี หลังจากเลี้ยงพระเสร็จทุกคนมารวมตัวกินข้าว ผมกับลูกน้องนั่งอยู่ตรงม้านั่งไม้ยาวๆครับป้าจิตเดินมาวางถาดอาหารแล้วพูดขึ้นมาว่า บอสจ๊ะ วันนี้บ้านป้ามีเจ้าของใหม่เพิ่มอีกคนแล้วนะจ๊ะ ผมหันไปมองแบบงงๆ ก่อนจะเห็นว่าป้าจิตนั้นยิ้มให้กับผม เออ ป้าหมายถึงพงกับบอสไงล่ะ บ้านนี้สร้างด้วยมือของพงเลยนะ อยู่ด้วยกันได้เสมอเลยนะจ๊ะ ถ้าเมื่อไหร่เหงา บ้านป้ายินดีต้อนรับเสมอจ้ะ บอสยิ้มกว้างก่อนจะพูดเสียงใส งั้นผมเรียกป้าจิตว่าแม่จิตได้ไหมครับ ป้าจิตนิ่งไปอยู่ชั่วครู่ แล้วหัวเราะทางน้ำตา ได้สิลูก เรียกแม่แบบนั้นสิ ป้าดีใจมากเลย ผมนั่งมองดูภาพนั้น ภาพลูกชายตัวน้อยๆของผมซบไหล่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ผมเริ่มรู้สึกผูกพันเกินกว่าคำว่าเจ้าของบ้าน ในหัวใจของผมตอนนั้น ผมรู้ว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ที่พักอาศัยของป้าจิตอีกต่อไปแล้วครับ แต่มันคือกำลังจะกลายเป็นบ้านของเราทั้งสองคนอย่างแท้จริง